เอาละค่ะมาถึงวิธีการค้นหา passion โหนี้สำคัญมากนะคะ passion คือสิ่งที่เรารักอยากที่จะทำมันตลอดเวลา ทีนี้มันมี passion หลายประเภทค่ะ passion แบบที่เราเอามาทำเป็นงานเลยก็ได้ หรือ passion ที่เป็นงานอดิเรกก็ได้ เดี๋ยววันนี้เบื้องต้นก่อน เราจะหามันเจอได้ยังไง วิธีการที่ง่ายที่สุดคือออกไปทำอะไรให้เยอะยิ่งวันนี้เราไม่รู้ว่าเราชอบทำอะไรนะ ไปลงมือทำสิ่งต่างๆนะงานหลักเราก็ทำไปลองทำงานอดิเรกอะไรที่เรารู้สึกสนใจ ทีนี้ค่ะวิธีที่เราจะเช็คว่าอะไรที่เรารู้สึกสนใจกันแน่นะ เราลองดูตัวตนของเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการตามหา passion ของมนุษย์นะคะ ตัวตนหรือเนื้อแท้ของเราเป็นคนแบบไหน สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำเป็น สิ่งที่เราสนุกในการที่จะได้ทำมัน การหาสิ่งที่ชอบคิดง่ายๆเลยค่ะหนึ่งคือไอ้สิ่งเนี้ยมันมักจะเป็นสิ่งที่เราจะทำมันแบบไม่รู้เบื่อ นะคะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะทำมันแบบ ฟรีก็ทำอ่ะ ไม่ได้ได้เงินฉันก็ยังอยากทำนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำไปแล้วลืมตามาอีกทีอุ้ยตายหมดเวลาแล้วเหรอ ยังเพลิดเพลินอยู่เลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แม้เหนื่อยก็ยังอยากที่จะไปทำ นึกออกไหมคะ อย่างยกตัวอย่างครูเนี่ยโอ้โห ถ้าเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดเข้าไปนั่งดูเด็กๆซ้อมละครเวทีเนี่ยโอ้โหคุณจะเพลิดเพลินมากเลยอะเหนื่อยก็จะนั่งดูแล้วก็จะมีแรงลุกขึ้นไปโค้ชไปกำกับ หรือ อย่าง อันนี้แอบเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยกลับตอนตีถึงบ้านประมาณตี 1:30กว่าจะได้นอนเกือบตี 2นะ อาบน้ำกว่าอะไรจะเสร็จเนี่ยนะ ครูยังเอาเวลามานั่งท่อง monologue หรือบทพูดที่ครูจะต้องเตรียมเอาไปเรียนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะนี่ตอนที่ถ่ายนี้ไม่ใช่วันจันทร์นะคะ คือครูอ่ะจะต้องไปเรียนวันจันทร์ครูยังนั่งท่อง monologue เลยคือเหนื่อยตาจะหลับแล้วแต่ยังท่องมันสนุกอ่ะมันชอบอ่ะ นึกออกไหมคะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มันจะชี้วัดได้ง่าย ๆ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบ หรือเวลาที่เราเดินลองเดินก็ได้วันนี้ใครคุณไม่รู้ คุณลองเดินไปที่ร้านหนังสือ ลองเดินเข้าไปเลยว่าหนังสือเล่มไหนเตะตาคุณ รู้สึกอยากหยิบอยากซื้อกลับบ้าน อันนั้นแหละค่ะ คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณให้ความสนใจแล้วคุณชอบนะคะ การที่เราเลือกสิ่งที่เราชอบมันต้องลิงก์กับการเป็นตัวของเราด้วยทีนี้คำว่าการเป็นตัวของเราคืออะไร ให้เราลองนึกนะคะ วิธีการหาตัวตนของเราก็คือ ให้เราลองนึกตัวเราเองในสถานการณ์ต่างๆ เช่นลองตอบตัวเองตอบครูว่าตอนนี้เลย เนื้อแท้ของคุณเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนคุณเป็นคนแบบไหน เวลาคุณอยู่กับเพื่อน เช่นบางคนบอกว่า ฉันเป็นคนสนุก ฉันเป็นคนตลก ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือ ฉันเป็นคนชอบฟัง ฉันเป็น คนที่ เป็นที่พึ่งพาของเพื่อนได้สมมตินะ คุณคิดมาสักประมาณ 3-5 เนื้อแท้ โอเคนะคะ หลังจากนั้นถ้าคุณมีเวลาพอสตรงนี้แล้วก็จดลงไปก็ได้ นะคะ อันที่สอง เมื่อคุณใช้เวลาอยู่กับครอบครัว นะคะคุณเป็นคนแบบไหน ก็เป็นคนสนุกเหมือนกันเป็นคนสนุกเป็นคนตลกเป็นคน ชอบช่วยเหลือปรารถนาดีกับคนในบ้านเป็นคนกตัญญูนะคะ เราก็ list ลงมาพอเราได้ปุ๊บเรา list ลงมาอีกอันนึงนะคะคุณเป็นคนแบบไหน เวลาที่คุณอยู่กับคนรัก ฉันเป็นคนสนุกอีกแล้วสนุกอีกแล้วตลกอีกแล้วฉันเป็นคน จริงจังชอบช่วยเหลืออีกแล้ว ฉันเป็นคนมีเหตุมีผล คุณเป็นคนแบบไหนเวลาที่คุณก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคได้เวลาในอดีตลองนึกถึงคุณก้าวข้ามอุปสรรคอย่างไรอ๋อฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนเชื่อมั่น ฉันเป็นคนมีสติ เขียนมา ข้อสุดท้ายคุณเป็นคนแบบไหนเวลาที่คุณเจอคนที่ด้อยโอกาส นะฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือคนฉันเป็นคน เป็นกันเองฉันเป็นคนเมตตากรุณาคุณก็เขียนมา จากนั้นให้คุณวงนิสัยที่คุณมักจะเป็นบ่อยๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อยู่กับเพื่อนกับแม่กับพ่อคุณมักมีนิสัยเนี้ย แล้วคุณวงเลยอย่างครูเงาะชัดมากเลยสนุกนะฮะตลกมีเหตุมีผล แล้วก็ สนุกตลกมีเหตุมีผลแล้วก็ชอบช่วยเหลือ อันนี้ครูวงไว้เลย ฉะนั้นงานของครู ต้องไม่ผิดจากสิ่งที่ครูวงสิ่งที่ครูวงนี้คืออะไรนั่นคือเนื้อแท้ตัวตนที่คุณมักจะเป็นบ่อยๆเสมอๆเรียกว่าใครๆมองมาที่คุณก็จะนึกถึงคุณในรูปแบบนี้อ๋อคุณว่าเหรอเขาเป็นคนเนี้ยแหละเป็นคนสนุกเป็นคนตลกเป็นคนแต่เขาเป็นคนมีเหตุผลนะแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะในมุมที่คนเขาก็จะมองมาแบบชอบให้คำปรึกษาคืออย่าไปมองว่าคุณเป็นคนดีแบบโอ้ช่วยเหลือคนอะไรแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นขนาดนั้นแต่ว่าชอบที่จะให้คำปรึกษาชอบที่จะเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยให้ information ให้แบ่งปันกับคนอื่นๆอันนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นเห็นในตัวครูชัดเจนมากๆฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเห็นในตัวตนของเราชัดเจนมากๆอันนี้แหละค่ะจะเป็นตัวที่เราเอาไปลิงก์กับสิ่งที่เราจะเลือกทำเลือกชอบอย่างนั้นอย่างวันนี้ครูมาทำอาชีพเนี้ย มันก็ยังไม่ขัดกับตัวตนของครูถูกไหมครูมาให้ information ครูมาให้ความรู้มาแบ่งปันก็ตรงเลยแล้วครูก็ยังพูดด้วยทีท่าที่คือไม่ใช่มาปุ๊บแล้วให้ครูแบบนั่งใส่สูทผูกไทแล้วก็สวัสดีค่ะวันนี้สิ่งที่ครูอยากจะมาสอนว่าด้วยเรื่องของการหา passion ครูก็จะรู้สึก ไม่ใช่ฉันนึกออกไหมคะฉะนั้นในพื้นที่ที่เราทำเรายังสามารถเป็นเราได้ดีที่สุด อันเนี้ยมันไม่ขัดนะครูไปทำไปสอน acting ละครเวทีโหทั้งสนุกทั้งมัน ชอบมากแล้วได้ถ่ายทอดความคิดดีๆผ่านการแสดงชอบมากไม่ขัด เห็นไหมคะแต่ถ้าวันนี้ครูเงาะ ไปทำงานที่ เป็นงานบัญชีคุณพระ ที่ list มาเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรของคำว่าระบบเลยไม่มีคำไหนของคำว่าระเบียบเลยไม่มีคำไหนที่มีคำว่า เป็นขั้นเป็นตอนเลย แล้วดิฉันพาตัวฉันมาอยู่อะไรตรงนี้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่การทำงานขัดแย้งกับตัวตนนะคนบางคนเนี่ยชอบสนุกชอบอะไรแต่ไปทำงานเป็นเบื้องหลังอย่างเดียวเป็นเหมือนเป็น back office แบบไม่ได้คือบางคนเป็น back office แต่ได้จับไมค์เป็นพิธีกรในงานของออฟฟิศเขาก็จะได้ เติมเต็มข้างในของเขาอยู่แต่ถ้าบางคนเป็น back office อย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ perform ทั้งที่เนื้อแท้ของเขาเป็นคนที่สนุกตลกเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ฟินกับงานที่เขาทำนึกออกไหมคะนั้นหน้าที่ของเราคือเราหาตัวตนเนื้อแท้ของเราเราลองนึกถึงอีกอันนึงนะคะที่จะช่วยหาได้คือลองนึกถึงเมื่อกี้ที่ครูถามไปตั้งแต่ต้นอะไรที่เราทำแบบสนุกมากๆที่เราชอบทำหรือ คุณลักษณะที่ดีของคุณในขณะที่คุณทำงาน คุณลักษณะที่ดีที่คุณได้ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานการกุศลงานจริงๆนะคะงาน ที่คุณชอบก็ได้ เวลาคุณได้ทำมันคุณเป็นคนแบบไหนโหเป็นคนสร้างสรรค์เป็นคน กล้าแสดงความคิดเห็นคุณเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณก็เอามาดูซิว่ามันตรงกับงานไหนได้บ้างที่คุณ ยังไม่เคยได้ลองทำหรือมันตรงกับที่คุณทำอยู่ตอนนี้หรือเปล่า เก็ตไหมคะงั้นถ้าเกิดสมมุติว่า คุณชอบความสร้างสรรค์แต่งานของคุณคือมัน routine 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 คุณไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลยแสดงว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ในงานที่เติมเต็ม passion ของคุณ get ไหมคะงั้นให้เราลองถามตัวเองว่าเนื้อแท้ตัวตนของเราเป็นแบบไหนแบบที่ครูถามไปเมื่อสักครู่ลองเขียนเลยค่ะแล้ว วงข้อที่เรามักจะเป็นบ่อยๆแล้วลองนึกถึงว่าในโลกใบนี้มีงานอะไรหรือมี activities อะไรนะคะ hobbies หรืองานอดิเรกอะไรที่สอดคล้องกับตัวตนของเราแบบนี้เช่นถ้าวงมาแล้วฉันเป็นคนสนุกฉันเป็นคนชอบพูดคุณสามารถเป็นทำบล็อกรายการทีวีก็ได้คุณสามารถ ไปเป็นที่ปรึกษา คุณสามารถเยอะแยะมากมายเลยค่ะงานที่ใช้ความสนุกด้วยแล้วก็ใช้การให้คำปรึกษาก็มีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะงั้นวันนี้ลอง list เลยค่ะลองหลับตาแล้วลองนึกอีกคำถามหนึ่งที่จะช่วยคุณถามหาตัวนี้ได้ มีอะไรในโลกนี้ไหมถ้าคุณได้ทำแล้วคุณได้เงินเท่ากันเลยนะไม่ว่าคุณจะเป็นภารโรงไม่ว่าคุณจะเป็น นักการบัญชีไม่ว่าคุณจะเป็นครูสอนการแสดง ทุกอาชีพคุณได้เงินเท่ากันเลย คุณอยากทำอาชีพอะไร ลองตัดเรื่องเงินไปก่อนเพราะเรื่องเงินบางครั้งมันมาเป็นปัจจัยที่หลอกทางเรานะแล้วมันก็จะช่วยให้เราได้นึกออกว่าเราอยากทำอันนี้จริงๆถ้ามันไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวฉันอยากทำอันนี้จริงๆหรือถ้าพรุ่งนี้ เราจะต้องตายแล้ว แน่นอนเราถ้าต้องตายหนูคงไม่ทำงานแล้วค่ะหนูคงอยากอยู่กับพ่อกับแม่แต่สมมุติเขาบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องตายแล้ว งานสุดท้ายที่จะให้คุณทำเนี่ย สิ่งสุดท้าย คุณจะได้มีเวลาอยู่กับพ่อแม่แต่มันจะมีชั่วโมงนึงนะ เป็น1ชั่วโมงที่คุณห้ามอยู่กับคนที่คุณรักเลยแต่เป็น1ชั่วโมงที่ให้คุณได้ทำงาน ที่คุณรัก คุณจะทำอะไรใน1ชั่วโมงนั้น นี่คือเป็นเบสิกพื้นฐานที่จะถามหาว่าคุณชอบอะไร เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นเพราะชอบอย่างเดียวยังไม่พอค่ะในบทถัดไปจะว่าด้วยเรื่องที่ว่าแล้วชอบแล้วแล้วไงต่อกับมันดีจะสร้างเป็นอาชีพได้ยังไงจะวางแผนยังไงหรือบางคนอุ้ยตายชอบหลายอย่างแล้วอะไรล่ะที่จะเลือกเป็นอาชีพหลักอะไรเลือกที่จะเป็นงานอดิเรกเดี๋ยวเรามาติดตามได้ในคลิปหน้าๆนะคะ